ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม โปรเจค เอ วี เอ กันนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการรับเซฟของผมไปนะครับ ซึ่งวิธีการจะเอาเซฟของผมอ่ะก็ต้องไปสร้างโค้ดมาก่อนเนาะ เนี่ย ท่านผู้ชมได้โค้ดมาแล้วท่านผู้ชมก็กดตรงนั้นเลยครับ ไอ้ตรงกลางกันนะครับว่าโหลดสร้าง โหลดเซฟนะครับ น่าจะแปลว่าไงนะผมก็ไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษหรอกครับ ก็เอาตรงนั้นนะครับ แล้วในเซฟของผมนั้นมีอะไรบ้าง ก็เซฟของผมก็เป็นเซฟที่ยังเก็บ end game เนาะ แต่ถ้าเป็นเวอร์เซฟของเวอร์ชัน เอ่อ เซฟนี้เป็นของเวอร์ชันศูนย์จุด อ่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เนาะ ก็ ก็ที่จริงมัน อ่า ผมอัปเดตเกมแล้ว มันก็เลยกลายเป็นเวอร์ชันนั้น แต่ที่จริงอ่ะภารกิจของผมที่ผมสำเร็จใน ในเซฟนี้ก็จะเป็นของ ศูนย์จุดเก้า ซะมากกว่า <laughs> ก็ตามนี้เนาะสำหรับเซฟ แล้วก็เซฟนี้มีอะไรบ้างก็รู้นั่นนะครับ ก็พวกอาปรุงอาหารเนี่ยค่อนข้างที่จะล้นเลยเนาะ มีอยู่สำหรับของของของครับ ก็มีสำหรับอุปกรณ์ครบพร้อมทุกอย่างจริงๆนะ ดูนี่ครับ เหลือๆ <laughs> เหลือๆ ผมบอกตามตรง ทรัพยากรมีเหลือมาก ก็มีตามนี้เนาะอืม แล้วก็มีอะไรอีกก็มาดูกัน ก็เมืองหนึ่งเมืองสองก็มีเข้ามาปุ๊บก็จะเป็นช่วงกลางคืนเนาะ ตังก็มีอยู่นะครับ พันหก พันหกสำหรับในเกมนี้ถือว่าเยอะนะสำหรับตังอ่ะ มาดูว่า ไอ ดี นี้มีอะไรอีก อ่า ในสกอตจีบสาวก็มีประมาณนี้ เตรียมแล้วก็มีครบทุกอย่างอะครับ จริงๆสิ่งที่ อ่า ที่จริงอ่ะ ไอความชอบเนี่ย ที่จริงมันเต็มทุกคนแหละครับ แต่ว่าเกมอัปเดตใหม่ มันก็เลยลบมาลบเหลือนิดหน่อยเนาะ มันแบบ <laughs> เขาเรียกว่าค่าความชอบมันลดลงอ่ะ แล้วเราต้องไปจีบใหม่ ค่าความสัมพันธ์เนี่ย มีครบ เห็นป่ะครับ มีนะเนี่ย บางตัวแบบเนี่ย ห้าสิบ เห็นว่าคุณต้องขยันทำมากเลยนะ ว่าถึงจะได้ ห้าสิบ สามสิบ เนี่ย มันต้องขยันทำมาก อ่า แล้วก็ภารกิจเนาะ อ่ะ ก็ดูในส่วนของภารกิจด้วย ภารกิจก็จะเหลือแต่ของคูโบเนาะ เนี่ยครับ มันก็จะเหลือในนี้เนาะ มันเป็นภารกิจใหม่เนาะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำครับ ก็จะมาแจกเซฟนี้นะ แต่ว่าโค้ดแจกอ่ะ มันจะอยู่ได้เพียงแค่ เอ่อ หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น แต่ถ้าเกินหนึ่งชั่วโมงขึ้นไปแล้วก็เซฟมันก็จะไม่สามารถใช้งานได้เนาะ เพราะฉะนั้นต้องดูคลิปให้จบนะ ถ้าดูคลิปไม่จบแล้วก็ถ้าคุณข้ามไปตอนใส่ใส่โค้ดทันทีอ่ะ คุณก็อาจจะใส่โค้ดไม่ได้ ก็ตามนี้ ส่วนผมเป็นใครอะก็เนี่ยนะ แถวเป็น Top Donate ซีซั่นเก้าเลยนะ เห็นปะที่ผมมาแจกให้ เพราะฉะนั้นภารกิจที่สำเร็จหมดในสำหรับ เอ่อ สำหรับของของของเซฟเนี้ย มันก็จะเป็นของ นั่นแหละครับ ศูนย์จุดเก้า เนาะ แต่ว่าในตัวเกมของผมมันอัปเดตไปแล้ว ยังมันเป็นของ เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบ เนาะ เออ ขอพูดไปอย่างนั้นดีกว่า ก็ ก็มันก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับ มันของเวอร์ชันนี้ก็มันกลายเป็นเวอร์ชันนี้ไปแล้วทีนี้ถ้าคนที่เล่น ศูนย์จุดเก้า ถามว่ามาใช้ของเซฟนี้ได้ไหม คำตอบคือมันไม่ได้แล้วเนาะ ซึ่ง เอ่อ ใครจะเล่นเซฟนี้ก็ซื้อเกมนะ ถึงจะเล่นได้ มันเป็นเวอร์ชันใหม่เลยเนาะ ก็ทำใจกันหน่อย มันเป็นของเวอร์ชันใหม่ไปแล้ว ซึ่ง ที่จริงอ่ะของเซฟนี้มันควรจะเป็นของ ศูนย์จุดเก้า นะเว้ย แต่ผม ผมกดอัปเดตไปแล้วอ่ะ ช่วยไม่ได้จริงๆ แล้วผมก็ไม่มีเซฟของเวอร์ชันนั้นแล้ว ถึงผมมีมันก็หมดอายุไปแล้วอ่ะ มัน มันเพิ่ง อ่า อ่า ในเรื่องการโหลดเซฟอ่ะ มันเพิ่งได้ใน patch นี้เนาะ ใน ในการสร้างโค้ดอ่ะ เพิ่งได้ใน patch นี้ ส่วนของที่มีดูตามนี้ได้เลยเนาะ มีทองอยู่ สิบเอ็ด มีเพชรอยู่ เก้า เนาะ ซึ่งไม่ได้ใช้แล้ว ถ้าใครโหลดเซฟนี้ไป คือภารกิจมันจบไปหมดทุกอย่างนะครับ มันเหลือๆแต่ว่าสิ่งที่คุณเรียกกลับมาไม่ได้คือมัน แปดร้อย วันแล้วครับ <laughs> ผมเล่นเกมนี้มาค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็พวกเก็บภารกิจยากๆก็ผ่านหมดแล้วเนาะ เหลือห้า เหลือแต่ของที่ยังไม่อัปเดตเนาะ ก็ตามนั้นนะครับ ห้าจุด เอ่อ ศูนย์จุดห้า ครับ นั่นแหละ ศูนย์ทับห้าดิ ศูนย์จุดห้า บ้าเลย <laughs> บริบูบุรี ก็นี่แหละครับ มีตามนี้ ก็ผมจะแจกโค้ดในนี้ ซึ่งมันก็ไม่สามารถ เอ่อ เขาเรียกว่าไงอ่ะ ไม่สามารถเอาให้พวกคุณได้นะ เพราะว่า ผมต้อง อ่า มาตอบเมนต์ แล้วก็มาส่งโค้ดให้พวกคุณที่หลังเนาะ ซึ่งมันทำไม่ได้ ซึ่งจะหาผมเจอที่ไหนได้ก็ดิสของเจ้าของเกมเท่านั้นเนาะ ถ้าผมว่างผมก็จะไปหานะ ก็ตามนี้ <laughs> แต่ผมก็ไม่ค่อยโผล่เท่าไหร่ ซึ่งชื่ออ่ะมันก็ตามชื่อ Top Donate นี่เลยเนาะ ชื่อผม ก็โค้ดก็เป็นโค้ดตามนี้เนาะ ซึ่งพอจบคลิปนี้ไปก็มันก็ไม่สามารถใส่ได้แล้ว พอคุณก็โค้ดนี้ไปใช่ไหม คุณก็เอาไปใส่ตอน ตอน ตอนที่แบบคุณกำลังจะเข้าเกมอ่ะ ที่ไปที่แบบ อ่า โหลดเซฟอ่ะ แล้วมันจะมีปุ่มกดในข้างล่างก็กรอกในนั้นได้เลยครับ ใน คิว อาร์ code นี้ก็จะได้เนาะ แต่อย่าลืมนะ ถ้าคุณเป็นคนสร้าง สร้างโค้ดอะ อย่าลืมกดตรง ตรงนั้นก่อนเนาะ ในจุดเนี่ย เออ เนี่ยครับ อย่าลืมกดนะ ไม่งั้นคนอื่นก็จะไม่สามารถเล่นเซฟได้เหมือนกันเนาะ ซึ่ง <laughs> มันค่อนข้างที่จะต้องพร้อมกันเลยนิดหน่อย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงแค่เท่านี้แหละครับ สำหรับเกม Project เอวา นะ เอวา หรือ เอวา เออ ช่างมันเถอะ <laughs> เอาเป็นว่าเซฟนี้มันค่อนข้างที่จะตันเนาะ ตามนี้แหละครับที่ผมจะเอามาแจก ซึ่งใครอยากได้จริงๆก็เข้าดิสของเจ้าของเกมนะ แล้วผมก็จะส่งให้ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่เท่านี้ก็แล้วกัน ใครชอบก็กดไลค์เนาะ ไม่งั้นก็จะไม่มีคลิปสไตล์นี้ลงมาอีกนะ